มาดูเรื่องของมหากาพย์คดีที่ดินโฉนดถุงกล้วยแขกกันก่อน กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกรอบนึงแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้พระอาจารย์พยอมกัลยาโนควงไวยาวัจกรวัดตั้งโต๊ะแถลงเลย เพราะว่าไปได้หลักฐานมาแล้วอยากให้รัฐมนตรีมหาดไทย มาช่วยตรวจสอบหน่อยว่าตกลงที่ดินควรจะเป็นของใครกันแน่นะคะ
ครับ
วันนี้พระอาจารย์พยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว พร้อมนายสมชายเจริญพรพงศ์ไวยาวัจกรวัด ซึ่งมีความรู้ทางกฎหมาย ตั้งโต๊ะเรียกร้องให้รัฐมนตรีมหาดไทย มาตรวจสอบที่ดิน 1 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา ที่มูลนิธิวัดสวนแก้วซื้อมาในราคา 10 ล้านบาท เมื่อปี 47 แต่ต่อมาศาลตัดสินให้วัดแพ้คดี แล้วก็ต้องคืนที่ดินให้ทายาทเจ้าของที่นะคะ ว่าตกลงเนี่ยที่ดินมันควรจะเป็นของใครไวยาวัจกรวัดบอกมีข้อมูลใหม่ค่ะ เพราะว่าถ้าเอาโฉนดที่ดินมาเปรียบเทียบกัน ระหว่างโฉนดที่ดินของทายาทที่ดินตัวจริงที่ออกในปี 54 นะคะ ก็คือฝั่งขวาเนี่ย ถือเป็นการออกโฉนดทับซ้อน
ครับ
กับที่ดินที่มูลนิธิวัดสวนแก้วซื้อมาเมื่อปี 47 นะคะ ซึ่งมันก็จะมีโฉนดอีกใบหนึ่งทางฝั่งซ้าย แค่ดูเนื้อที่เนี่ยมันก็ไม่เท่ากันแล้ว
มันหายไป 5 ตารางวาคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ทีนี้เนี่ยจากการไปตรวจสอบเพราะว่าทายาทเจ้าของที่ดินนำโฉนดที่ดินแปลงใหญ่6ไร่กว่าไปยื่นต่อศาล6ไร่เนี่ยคุณผู้ชมครับนับรวมถนนสาธารณะและที่ดินถุงกล้วยแขกของวัดไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวตามข้อมูลแบบนี้มันก็เลยทำให้ศาลเชื่อว่าเป็นที่ดินของผู้ถูกกล่าวอ้างจริงๆซึ่งเขาเชื่อว่าเอ๊ะแบบนี้มันน่าจะมีการปลอมแปลงเอกสารหรือเปล่านะครับฟังเสียงดูครับ
ที่ไปแก้ไขคำสั่งศาลเนี่ยเจตนาเพื่อปลอมเอกสารสิทธิโฉนดเลขที่ 9452 ซึ่งใบนี้มัน อ้างว่ามีการแบ่งแยกจาก8216 มา ซึ่งศาลสั่งแล้วว่าให้คืนแค่4ไร่12ตารางวาทำไมคุณไปแก้ไขเป็น6ไร่2งาน18ตารางแล้วมาออกโฉนดฉบับนี้ให้กับคู่กรณีล่ะ ใช่ไหม
ทางเราก็เลยเสียไปด้วย
อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทยหน่อยหนึ่งท่านอนุทินลองตรวจสอบดูหน่อยขอความเป็นธรรมให้กับวัดกับพระศาสนาด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ